สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งกันดีกว่า เป็นหุ้นค้าปลีกวัสดุก่อสร้างที่หลาย ๆ คนน่าจะกำลังจับตามองกันอยู่ นั่นก็คือ DOHOME ครับ คือคำถามใหญ่เลยนะครับ หุ้นที่ราคาลงมาตั้ง 60%แบบนี้เนี่ย มันคือโอกาสทองให้เราเข้าไปช้อนซื้อของถูก หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นกับดักที่รอเราอยู่กันแน่ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย DOHOME เขาคือใครทำอะไรกันแน่ เรามาทำความรู้จักภาพรวมของเขากันสักนิดนึงก่อนครับ ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ DOHOME ก็คือร้านค้าปลีกวัสดุก่อสร้าง ของแต่งบ้านไซส์ใหญ่ยักษ์ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Big Box นั่นแหละครับ แต่มันมีจุดที่น่าสนใจที่ทำให้เขาแตกต่างจากคู่แข่งอย่าง HMPRO หรือ Global House นะ คือเขาจะเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้รับเหมา ช่างมืออาชีพมากกว่า นี่คือจุดยืนหลักของเขาเลย โอเค รู้จักธุรกิจกันไปคร่าวๆแล้ว ทีนี้มาเข้าประเด็นสำคัญที่ทำให้หุ้นตัวนี้น่าสนใจมากๆในช่วงนี้กันดีกว่าครับ นั่นก็คือโอกาสในการฟื้นตัวของมัน ราคาล่าสุดที่เราใช้เป็นฐานในการคุยกันวันนี้เนี่ยอยู่ที่3บาท90 สตางค์นะครับ และพอมาดูภาพนี้ โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ คือในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยราคามันเหวี่ยงในกรอบที่กว้างมาก จาก 10 กว่าบาทลงไปเหลือแค่ 2 บาทกว่าๆ และราคาปัจจุบันที่3บาท90 ตังค์เนี่ยมันยังอยู่ค่อนมาทางโซนล่างของกรอบอยู่เลยนะ นี่แหละครับคือจุดที่ทำให้นักวิเคราะห์เขามองกันว่า เฮ้ย มันมีupside มีพื้นที่ให้ราคาหุ้นมันดีดกลับขึ้นไปได้อีกเยอะเลยนะ ถ้าธุรกิจมันฟื้นตัวได้จริง ๆ โอเค พอเห็นว่าราคามันอยู่โซนล่างแล้วคำถามสำคัญต่อมาเลยในมุมของการลงทุนก็คือ แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งล่ะ เทียบกับเจ้าใหญ่อย่าง HMPRO Global House DOHOME มันถูกกว่าจริงหรือเปล่า อ่ะ เรามาดูตัวเลขในตารางนี้กันครับ ถ้าเราดูผ่านๆนะครับ ไปดูที่ค่า PE หรือ EV ส่วน EBITDA เนี่ย อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ DOHOME มันดูแพงกว่าเพื่อนด้วยซ้ำไปนะ แต่ตัวเลขที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยเนี่ย มันคือตัวนี้ครับ Price to Book Value หรือ PBV แล้วกราฟแท่งนี้คือชัดเจนสุดๆ เลยครับ ดูสิครับ PBV ของ DOHOME เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 เท่าเป๊ะๆเลย หมายความว่าอะไร หมายความว่าราคาหุ้นที่เราซื้อขายกันในตลาดตอนนี้เนี่ย มันแทบจะเท่ากับมูลค่าสินทรัพย์จริง ๆ ตามบัญชีของบริษัทเลยนะครับ คือซื้อหุ้นเหมือนได้สินทรัพย์ไปเลย ในขณะที่ Global เนี่ยเกือบ 1.5 เท่า ส่วน HMPRO นี่ไปไกลเลยครับ กว่า 3 เท่าตัว แล้วเรื่องนี้มันบอกอะไรเรา มันกำลังบอกว่าที่ตลาดให้ค่า DOHOME ต่ำเตี้ยติดดินขนาดนี้เมื่อเทียบกับสินทรัพย์เนี่ย ก็เพราะว่าณตอนเนี้ยความสามารถในการทำกำไรหรือว่า Margin ของเขาเนี่ยมันยังสู้คู่แข่งไม่ได้ไงครับ ดังนั้นเกมมันอยู่ตรงนี้เลย ถ้า DOHOME สามารถพลิกเกม กลับมาทำกำไรให้ดีขึ้นได้เมื่อไหร่ มันก็มีโอกาสสูงมากที่ตลาดจะกลับมาให้มูลค่าหุ้นสูงขึ้น หรือที่เราเรียกกันในวงการว่าการ re-rate นั่นเองครับ โอเค แล้วคำถามคือ เขาจะเพิ่มกำไรได้ยังไงล่ะ มาครับ เรามาดูหนทางสู่การเติบโตกันในส่วนต่อไป คำตอบสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ มันซ่อนอยู่ในคำว่าสินค้า House Brand หรือก็คือสินค้าแบรนด์ของตัวเองนั่นแหละครับ คือสินค้าพวกนี้เนี่ย Margin มันสูงกว่าการไปรับแบรนด์อื่นมาขายเยอะเลย แล้วพอมาดูข้อมูลในชาร์ตนี้ จะเห็นเลยว่า DOHOME ยังมีสัดส่วนยอดขายสินค้า House Brand อยู่ที่แค่ 16.5%เอง ในขณะที่ HMPRO กับ Global เข้าไปกันที่เกือบๆ 20%แล้ว เห็นไหมครับ นี่คือช่องว่างที่เป็นโอกาสในการเติบโตที่ชัดเจนมากๆ เพราะฉะนั้นหัวใจของเรื่องนี้หรือว่า thesis การลงทุนหลักเลยก็คือ ถ้า DOHOME สามารถผลักดันเพิ่มสัดส่วนการขายสินค้า House Brand ของตัวเองให้มากขึ้นได้ มันจะส่งผลโดยตรงเลยนะครับทำให้อัตรากำไรขั้นต้นของบริษัทเนี่ยดีดตัวสูงขึ้น และนี่แหละครับคือสิ่งที่นักลงทุนทั้งตลาดเขากำลังจับตาดูอยู่เลย แต่แน่นอนครับเหรียญมันมี 2 ด้านเสมอ การลงทุนมันก็ต้องมีความเสี่ยง เพื่อให้เห็นภาพครบจริง ๆ เนี่ย เราต้องไปดูกันด้วยครับว่า แล้วอะไรล่ะคือความเสี่ยงหรือสัญญาณเตือน ที่อาจจะทำให้เรื่องราวการฟื้นตัวนี้ มันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง ความเสี่ยงหลักๆ ก็มีหลายเรื่องเลยครับ ไล่ตั้งแต่ภาพใหญ่เลย เศรษฐกิจโดยรวมอาจจะซบเซา วงการอสังหาก่อสร้างชะลอตัว แล้วก็เรื่องดอกเบี้ยที่ยังสูงอยู่ มันกระทบกำลังซื้อของคนโดยตรงเลยนะ แถมในตลาดเองก็แข่งขันกันดุเดือดมาก แล้วก็ความเสี่ยงของตัวบริษัทเองเลย คือถ้าเกิดทำไม่ได้ตามแผนล่ะ ถ้าเพิ่มยอดขาย House Brand ไม่สำเร็จล่ะ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือจุดที่ต้องจับตาดูแบบไม่กระพริบตาเลย เอาละครับ พอเราเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงแล้ว ทีนี้มาดูกันที่ส่วนสุดท้าย ที่เป็นเหมือนบทสรุปเชิงปฏิบัติกันดีกว่า ว่าบทวิเคราะห์เขาให้แนวทางที่เป็นรูปธรรมเอาไว้ยังไงบ้าง เขามีการประเมินสถานการณ์ราคาหุ้นในอีก 12 เดือนข้างหน้าไว้ 3 แบบครับ เริ่มจากกรณีกลางๆกันเลย หรือ base case อันนี้เป็นกรณีที่น่าจะเกิดขึ้นมากที่สุดนะครับ มองเป้าไว้ที่ 4 บาท 50 สตางค์ ก็มีupside จากราคาปัจจุบันประมาณ 16%แต่ถ้าเกิดทุกอย่างมันดีเลิศเลยเป็น bull case อันนี้มีลุ้นไปถึง 7 บาท 50 สตางค์เลยนะครับ บวกไปกว่า 90%เลย แต่ในทางกลับกัน ถ้าสถานการณ์มันแย่เป็น bear case ก็อาจจะเห็นราคาไหลลงไปที่โซน2บาท70 ถึง 3 บาทได้เหมือนกัน แล้วนี่ก็คือแผนการ 3 ขั้นตอนที่สรุปมาให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับ 1. นักวิเคราะห์เขามองว่าโซนที่น่าสนใจในการทยอยสะสมเนี่ยอยู่แถวแถวๆ3.70 ถึง 4.10 บาท 2. อันนี้สำคัญมากต้องมีวินัย ถ้าเกิดราคาหุ้นมันหลุด 3.50 บาทลงไป ก็ต้องมีจุดตัดขาดทุน และ 3 คือต้องคอยติดตามดูตัวชี้วัดสำคัญ 3 ตัวนี้ให้ดี เพราะมันจะเป็นตัวบอกเราเลยว่าการฟื้นตัวมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า นั่นก็คือสัดส่วน House Brand ยอดขายสาขาเดิมหรือ SSS แล้วก็กำไร EBITDA ต่อสาขาครับ และสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นข้อมูลทั้งหมดแล้ว ทั้งโอกาส ความเสี่ยง และแผนการที่เป็นรูปธรรมคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกันต่อก็คือ ข้อมูลทั้งหมดนี้ มันเพียงพอที่จะเป็นพิมพ์เขียวนำทางให้DOHOME กลับมาผงาด เติบโตอย่างแข็งแกร่งได้อีกครั้งจริงหรือไม่คำตอบนี้ก็คงเป็นสิ่งที่ตลาดและนักลงทุนทุกคนต้องช่วยกันหาต่อไปครับ